ขอโทษนะคะ ใช่พี่นิ้งหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่จบม หก ไปเราก็ไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลยเนาะ แต่ว่าพี่ไปทำอะไรมา ดูสวยขึ้นมากเลย
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกจ้า ก็แค่ลงทุนเล็กๆน้อยๆ แค่นี้ก็มีตังค์ใช้แล้ว ว่าแต่ตัวเองสนใจมาลงทุนกับพี่ไหมล่ะ ถ้าตัวเองสนใจเนี่ย เดี๋ยวพี่ดึงเข้ากลุ่มไลน์นะ
โอเค
โอเค งั้นพี่กลับบ้านก่อนนะจ๊ะ ถ้าตัวเองสงสัยอะไรเนี่ย ก็ทักไลน์มาหาพี่ได้ตลอดเวลานะ
ทุกวันนี้เนี่ยข่าวที่แชร์มาก็มีทั้งจริง ทั้งไม่จริงนะคะ นักเรียนควรพิจารณาว่าจะเชื่ออะไร วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ นักเรียนก็เอาการบ้านไปส่งที่โต๊ะครูนะคะ หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
เออแกแล้ววันก่อนนะฉันไปเห็นในเฟซมาร่วมสมัครเป็น วี ไอ พี หนึ่งลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์และเข้ากลุ่มไลน์ฉันเห็นเขาคุยกันในกลุ่มไลน์นะแกแค่เข้าไปแค่ทำงานกดไลค์กดแชร์ก็ได้เงินเข้าบัญชีแล้วอ่ะ
แกกลับไปหาข้อมูลดูดีๆก่อนไหมงานอะไรได้เงินเร็วขนาดนั้นวะเชื่อได้เปล่าก็ไม่รู้ในข่าวก็มีตั้งเยอะตั้งแยะว่าคนโดนหลอกลวง
เออมันก็ถูกของแกนั่นแหละแต่ตอนเนี้ยฉันจะไปหาเงินมาจากไหนวะ
แล้วฉันจะหาเงินสามพันมาจากไหนไปลงทุนเนี่ย
เออแกวันนี้ฉันว่าฉันจะลองสมัครเว็บนั้นดูอ่ะ วี ไอ พี สองอ่ะค่าสมัครแรกเข้าสามพันบาทเลยนะแกฉันคิดคำนวณดูแล้วเดือนหนึ่งนี่ได้เป็นหมื่นๆเลยนะแกแกมาทำกับฉันไหม
ไม่เอาว่ะไว้แกรวยเมื่อไหร่แล้วค่อยมาเลี้ยงฉันละกัน
ได้ฉันเลี้ยงข้าวแกเอง
เงินคือบ่เข้าน้อ เป็นหยังคือเปิดบ่ได้ เป็นหยังคือเปิดเว็บบ่ได้น้อ เป็นหยังเนาะโอ้ยสิเป็นลมสิเป็นลม เป็นหยังเงินคือบ่เข้าเว็บมันคือเข้าบ่ได้โอ้
แม่ แม่เป็นหยังอะ
โอ้ ลูกเบิ่งเบิ่งให้แม่ได้ลูก เว็บนี่คือเข้าบ่ได้ โอ้ยแม่ลงทุนไปกับเว็บนี้แล้วลูกโอ้ยแม่หมดหลายแสนลูกโอ้ย
แม่
โอ้ย
แม่ใจเย็นก่อนเด้อ
โอ้ย
แม่เขาไปแจ้งความกับตำรวจหรือยังอะ
โอ้ย โอ้ย ยังลูกยังลูกโอ้ย
แม่แม่ใจเย็นก่อน
โอ้ย
ทำไมพี่เขาไม่รับสายเนี่ย โทรไปกี่สายแล้วก็ไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่ตอบ
เฮ้ยเฮ้ยแกใช่พี่นิกที่เขาแชร์กันในเฟซบุ๊กปะ
หืมนี่ นี่ใช่รูปนิกหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
ทำไมเขาบอกว่าขโมยเงินครูล่ะ
อ้าว นิกนี่นะ ทำไมทำแบบนี้วะ ต้องไปถามซะแล้ว
แกแกเห็นข่าวนี้ยังอ่ะเพจดังเขาออกมาแฉว่าเว็บไซต์ที่แกกำลังสมัครอ่ะมันเป็นแชร์ลูกโซ่ เนี่ยแกว่าปะสังคมโซเชียลพวกนี้น่ากลัวเนาะคนถูกหลอกเยอะเลย
แก ฉันก็ต้องขอโทษแกด้วยนะ ต่อไปเนี้ยฉันจะศึกษาหาข้อมูลให้มันดีๆก่อน ก่อนจะแชร์อะไรอ่ะ ฉันก็ต้องคิดให้มันดีๆก่อน จะไม่ให้ข้อมูลเพื่อนๆผิดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกแกดีแล้วแหละที่พวกเราหาข้อมูลมันมาก่อนไม่งั้นเราก็ตกเป็นเหยื่อของโลกโซเชียลกันหมดแล้ว เฮ้ยว่าแต่แกไปขโมยตังครูจริงๆเหรอวะ
ก็วันนั้นน่ะเราเข้าไปส่งการบ้านครูเล่นกระเป๋าตังค์ครูมันเปิดไว้ แล้วก็เข้าแค่ไปปิดให้ ไม่ได้ขโมยตังค์ครูสักหน่อย
ฉันก็นึกว่าแกขโมยจริงๆนะเนี่ย
ไม่ได้ขโมย
เออแกอยากได้โทรศัพท์ใหม่ใช่ปะ
ก็อยากได้สิ
งั้นแกก็มาขายเสื้อผ้าออนไลน์กับฉันสิได้เงินเยอะนะ
งั้นเราไปขายกันเลยไหม
ก็ไปดิ